รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้กำหนดนโยบายรวมไทยสร้างชาติ โดยให้เร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจภายหลังโควิด-19 คลี่คลาย กระทรวงแรงงานภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี โดยนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายด้านแรงงานทุกมิติในห้วง 3 เดือนที่ผ่านมา มีผลงานสำคัญดังนี้ 1. ด้านการส่งเสริมการจ้างงาน จ้างงานในโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด-19 ตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานพื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ มีผู้ผ่านการจ้างงานนำความรู้ไปต่อยอดดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง จัดงาน Job Expo Thailand 2020 ขึ้น มีหน่วยงานมาเปิดรับสมัครงานมากถึง 570 หน่วยงาน มีตำแหน่งงานว่างกว่า 1,300,000 อัตรา ส่งเสริมการจ้างงานนักศึกษาจบใหม่ หรือ Co-Payment โดยรัฐช่วยจ่าย เอกชนช่วยจ้าง50% กระตุ้นการจ้างงานในประเทศ เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า 30,000 ล้านบาท จัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศแล้วกว่า 25,000 คน นำรายได้เข้าประเทศกว่า 180,000 ล้านบาท นอกจากนี้ส่งเสริมการจ้างงาน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยความร่วมมือกับสอบต.ในการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเป็นระบบมาทำงานที่จังหวัดเพชรบุรีกว่า 1,000 คน 2. ด้านการพัฒนาและทักษะฝีมือ ใช้กลไกการขับเคลื่อนของศูนย์บริหารแรงงานเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเพื่อ Upskill Reskill และ New Skill เตรียมพร้อมกำลังแรงงานรองรับความต้องการของตลาด 3. ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ลดเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ทั้งฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างเหลือ2%ลดภาระให้กับผู้ประกันตนกว่า 12 ล้านคน นายจ้างกว่า 487,000 ราย เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า 24,000 ล้านบาท ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ฟรีให้ผู้ประกันตนที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปไปแล้วกว่า 150,000 คน เพิ่มค่าทำศพให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 เป็น 50,000 บาท ยกระดับการให้บริการผู้ประกันตนทุกโรงพยาบาลในเครือข่ายประกันสังคม ลดค่าครองชีพช่วยเหลือผู้ประกันตนเป็นเม็ดเงินกว่า 24,000 ล้านบาท 4. ด้านการคุ้มครองและแก้ไขปัญหาแรงงาน รับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากผู้ประกอบการพื้นที่จังหวัดแนวชายแดนและสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานนำทีมตรวจลูกจ้างในกิจการประมงทะเลเพื่อขับเคลื่อนนโยบายป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานยกระดับประเทศไทยไปสู่ Tier 1แก้ไขปัญหาการถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ที่ดีในสถานประกอบการ การดูแลและช่วยเหลือแรงงานไทยในต่างประเทศที่ประสบปัญหาต่างๆ จากการดำเนินการดังกล่าว กระทรวงแรงงานมุ่งมั่นที่จะเป็นกระทรวงด้านเศรษฐกิจเพื่อยกระดับภาคแรงงานให้มีศักยภาพ นำพาประเทศไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป